โอ้ยแปลเปิดทำไมพูด กันเร็วจังวะ
Demon guards the way to the underworld,
ปีศาจที่คอย เฝ้าประตู
where the tomb of the warrior giant lies.
สู่ยมโลก เป็นสุสานของนักรบ
A demon?
ยักษ์
A fallen angel?
ปีศาจเหรอ เทวดาตก สวรรค์ยังไงล่ะ
Mother of God, the Father Crescenzo's on to something.
พระมารดา ของพระเจ้าหลวงพ่อเคนซิโซ กำลังคิด
Maybe this giant's tomb lies underneath the Tower of Nicholas V.
จะทำอะไรบางอย่าง บางที สุสานยักษ์นี่อาจจะอยู่
Yes, but it says here,
ใต้ หอคอยของนิ โคลัสที่5ใช่ไหม
to enter the underworld, one needs the blood of the five sacred wounds.
ใช่แต่มันเขียน ไว้ว่า หากต้องการเข้าสู่ยมโลกเราต้องการเลือดทั้ง5ของบาดแผลศักดิ์สิทธิ์
Look.
Five sacred wounds from where Jesus shed blood.
บาดแผล ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 5 ที่พระเยซูทรงหลั่งเอาไว้
I'm gonna need some blood.
ฉันต้องการเลือด
The blood of Christ.
นี่คือโลหิต ของ พระคริสต์
Nel nome del Padre, Figlio, Spirito Santo.
ในนามของพระบิดาพระบุตรและพระจิตบริสุทธิ์
Amen.
เอเมน
What has been hidden beneath the Vatican?
มีอะไรซ่อนอยู่ในวอติกัน เฮนรี่ คุณต้องไปดู
Henri, you should go to the Tower of Nicholas V and investigate.
ทาวเวอร์ ของนิโคลัสที่5นะ เผื่อคุณจะได้
Thank you, my friend.
ข้อมูล ต้องไปตรวจสอบที่นั่น
I knew I could count on you.
ขอบใจนะเพื่อนยาก
Just like old times.
ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องพึ่งพานายได้ ก็เหมือนกับครั้งเก่า